แม่ค้าอันนี้ตักไม่อั้นใช่ไหม
จ้าตักได้ไม่อั้นแต่ถ้ากินไม่หมดปรับขีดละ40นะคะลุง
อุ้ยใครเขาจะกินไม่หมดกัน
นี่ลุงไม่เกรงใจคนอื่นเลยเหรอตักเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่เผื่อคนอื่นเลยมั้ง
อ้าวก็มันเป็นร้านบุฟเฟ่ข้าจะเกรงใจคนอื่นทำไม
ยังไม่มีสามัญสำนึกอีกคนแบบนี้เนี่ยไม่แก่ตายหรอมั้ง
อ้าวไอ้นี่แล้วเอ็งมายุ่งอะไรกับข้าเอาเลยไหม
เอ้าก็มาดิเก๋ๆอย่างนี้กูซัดให้ร่วงเลยเอาปะ
โอ๊ยทั้งสองคนใจเย็นๆก่อนได้ไหมคะถ้าลุงเขาตักเยอะแล้วกินหมดก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะแต่ถ้าไม่หมดเดี๋ยวก็โดนปรับเองนั่นแหละ
วายโดนปรับแน่
เรื่องของข้า
เฮ้ยลุงที่นั่งตั้งเยอะตั้งแยะมานั่งนี้ทำไมอ่ะ
ร้านนี้เป็นของเองคนเดียวไงเองอะไปนั่งนู่น
ไม่ไป ผมจะนั่งตรงนี้
ก็ดีข้าก็จะนั่ง
โหลุงกินเค็มขนาดนี้เดี๋ยวก็เป็นโรคไตตายหรอก
เรื่องของข้า
เอ้า แล้วเทหมดแบบนี้ผมจะเอาน้ำตาลที่ไหนปรุงอ่ะ
งั้นเดี๋ยวข้าแบ่งให้
โอ้ยทำบ้าอะไรเนี่ยลุงมันสกปรกนะเนี่ย
สกปรกอะไร ข้ายังไม่ได้กินสักหน่อย ไอ้นี่ โอ้ยไม่ถนัดเลยเว้ยเกะกะ ชิมซิ
โอ้ลุงไปบ้วนทิ้งที่อื่นดิโสโครกชิบหายเลยว่ะ
คุณลุงทำอะไรอะคะ
ข้าใส่น้ำปลาเยอะไปหน่อยเค็มปีเลยอ่ะ
ก็ผมเตือนลุงแล้วอะลุงไม่ฟังผมอะ
ข้าขอชามใหม่ได้ไหม
ไม่ได้นะคะชามเก่าลุงยังกินไม่หมดเลย
ได้ยังไงอ่ะบุฟเฟ่มันสั่งได้ไม่อั้นไม่ใช่เหรอไม่ได้เขียนบอกว่าสั่งเพิ่มไม่ได้สักหน่อย
ก็ได้ค่ะงั้นลุงต้องกินให้หมดนะคะ
รีบไปทำมาแล้วกัน มองอะไรล่ะ
เอาไปทิ้งเรื่องอื่นด้วยเนี่ย
ก้อนเย็นๆอยู่ไหนนะ เย็นไหมก้อนนี้ไม่ค่อยเย็น ก้อนนี้น่าจะเย็น
ลุงเอามือตักอย่างนี้ได้ไงครับมันสกปรกเดี๋ยวคนอื่นเขาท้องเสียหรอก
สกปรกอะไรอ่ะข้าล้างมือแล้วไม่เชื่อก็ดูดิ
โอ้ยลุงมันก็ไม่ใช่เรื่องสมควรอยู่ดี
ลุงคะ หยุดทำแบบนี้สักทีเถอะค่ะลูกค้าคนอื่นไม่กล้าเข้าร้านฉันแล้ว
ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ยใครเป็นลูกหลานลุงเนี่ยพาไปเก็บทีดิ
นี่พวกเองจะรุมข้าเหรอช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยไอเด็กพวกนี้มารังแกคนแก่
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
ร้านนี้สกปรกมากเลยครับ ผมเจอจิ้งจกอยู่ในชามก๋วยเตี๋ยว คุณตำรวจช่วยโทรแจ้งสาธารณสุขทีครับ ร้านมันจะได้โดนปรับ
เป็นไปไม่ได้ค่ะ ร้านฉันทำความสะอาดทุกขั้นตอน นี่ลุงใส่ร้ายฉันเหรอ
ข้าไม่ได้ทำนะ
ถ้างั้นผมคงต้องเรียกสาธารณสุขมาตรวจสอบแล้วล่ะครับ
อีแก่เนี่ยต้องเจอกู
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ